สวัสดีจ้าพี่น้อง อั่น ยายทองคือเก่าจ้า อืม แข้วก็ว่องคือเก่านั่นล่ะ อยู่ไสก็แข้วว่องคือเก่า อั่น พี่น้องเมื่อวานนี้ อั่น มานำทาง ฝนตกห่ำเนาะจ้า มื้อ อั่น ว่าสิเว้าสู่พี่น้องฟังแต่มื้อวานนั่น มานำทางแล้วถ่ายนั่นถ่ายนี่แบตเบิด <laughs> มาฮอดที่พักแล้วก็เมื่อย เมื่อยแล้วก็ อั่น นอนน่ะว่าแม่นตายพี่น้องเอ้ย มาฮอดที่พักแล้วก็ดาย จ้าพี่น้องมาเห็นแล้วกรุงเทพ มานำทางมาเห็นแล้ว โอ๊ย นี่บ่กรุงเทพนี่บ่กรุงเทพยายว่า <laughs> อั่น ห้องพักก็ โอ๊ย ตาออนซอนเขาเจ้าได้ยินแต่ชื่อเสียงเรียงนามเขาเจ้าโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าบ่เคยได้ยิน อั่น โรงแรมแมนดารินแหม แมนดารินว่าซั้นมาแล้ว โอ๊ย ตื่นตาตื่นใจพี่น้อง ยายทองบ่เคยเห็นเนาะพี่น้อง ชีวิตประจำวันเราอยู่แต่ไร่แต่นา พอมาเห็นชีวิตแบบ แบบนี้ก็อีกแบบหนึ่งหั้นนะจ้ะ ก็เลยมาคิดว่า โอ้ ชีวิตยายทองมื้อนี้ มื้อนี้กับมื้อวานกับมื้อก่อน <laughs> เออ เปลี่ยนไปเนาะจ้ะเนาะ ก็ดีอยู่ดอกจ้า ลูกเต้าพามาเบิ่งพอได้หมาย หมายชาติซะ ให้ว่าหมายชาติโลด อย่าว่าหมาย อย่าว่าหมายปี รับรองว่าบ่ได้มาซุปีก็แล้วกัน อาจจะมีเทื่อนี้เทื่อเดียวก็ได้เนาะ มันบ่จำเป็นต้องบ่ได้มาอยู่หรูหราปานนี้ดอก ชีวิตยายทอง จ้าพี่น้อง อันนี้ก็พาแม่มาเบิ่งพอได้ว่า อั่น พอได้ว่าเห็นซื่อซื่อดอกจ้าพี่น้อง นั่นล่ะ อันนั้นอันนี้ก็ เออ เห็นแล้วก็ เออ เออ อยู่ พาลูกพาไป อั่น ขี่ชิงช้าอยู่จ้า ไปขี่ชิงช้า เดี๋ยวยายสิเอาให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ